วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ ที่ตลาดบ้านชาตินะคะ ตลาดโคกระบือบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนวัวนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตราคาวัวกันว่าราคาวัววันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่ขานี่ค่ะแม่เอามากี่ตัวคะวันนี้
มาตัวเดียวค่ะ
เอามาตัวเดียวตัวนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะแม่
19ค่ะ
19,000 ตัวผู้ตัวเมียนะคะ
ตัวเมีย
ตัวเมียอ่ะตัวเมีย ตัวเมียน่ารักน่ารักราคาเบาๆด้วยเนาะแม่เนาะ19,000 ค่ะ อายุเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะ ประมาณ 7 เดือนนะคะ ตัวเมีย สูงเท่าไหร่ได้คะ
120
โดยประมาณเนาะ120 โดยประมาณอ่ะใครอยากได้ตัวเมียน่ารักน่ารักไปเลี้ยงเนาะติดต่อได้แม่ขอฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
84
084 191
941
6941 แม่มาจากที่ไหนคะ
อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ที่ขอนแก่นนี้เมืองพลนะขอบคุณนะคะ ของพี่ตัวไหนคะ พี่คะเอามากี่ตัว
เอามาสามตัวนะครับ
สามตัวนี้ตัวไหนบ้างนี่
ลำปีกับแม่ลูกครับ
แม่ลูกนี้เท่าไหร่คะ
27,000ครับ
แม่ลูก 27,000 ลูกตัวผู้ตัวเมียคะ ลูกตัวผู้นะคะอ่ะแม่ลูกคู่นี้ราคา 27,000นะคะ แม่เขาสูงเท่าไหร่ไม่รู้พี่
น่าจะ140
140 นะคะอ่ะราคาต่อรองได้ด้วยนะคะอ่ะส่วนตัวใหญ่นี้เท่าไหร่คะ
ไม่ใช่ครับตัวนี้ตัว
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมเท่าไหร่คะเนี่ย
8,500ครับ
ตัวนี้ 8,500 ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะคะอ่ะพี่ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
093
093
998
998
9801
9801 ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ของ
ของพ่อเหรอคะ ตัวนี้ของพ่อเหรอ
แมนของเสียไง
อ่ะเท่าไหร่คะพ่อตัวนี้
52,000ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้พ่อพันธุ์52,000ลูกตัวไหนเนี่ยคะพ่อ
ลูกอะไรแดงๆนี่แหละ
อ๋อ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหมอ่ะแต่เขาเป็นวัวมีสายเป็นวัวพ่อพันธุ์อ่ะราคาต่อรองได้นะพ่อนะความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะ
155
155อ่ะใครอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ราคาเบาๆนะคะ โทรมาต่อรองได้ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
083
083
150
150
8303
8303 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พ่อมาจากบัวใหญ่นะคะโคราชขอบคุณนะคะ
เอาหัวไปก็หลุด จ้างไรว่าจ้างไร
ของใครคะเนี่ยของพ่อได้ไหม
เราไปใส่มวยหน่อยใช่หรอ
ของพ่อเหรอคะตัวนี้
ไม่ใช่ของพี่เขา
อ๋อไม่รู้ของใครเนาะ
เดี๋ยวถามก่อนเขาขายเท่าไหร่ มวยหน่อยเด้อ ครับ เดี๋ยวไปถามไอ้หน่อยเดี๋ยวถามให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขา42,000
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
ตัวนี้ตัวผู้นะคะ
ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อโทษทีค่ะตัวเมีย
แม่ลูกเลย18,000
ตัวนี้ตัวเมียนะคะราคา 42,000 อ่ะ สูงเท่าไหร่ได้ไม่รู้
จะร้อยเก็บ140มั้ง
ค่ะประมาณ 140เป็นตัวเมียนะคะอ้วนๆเลยค่ะ
140 บวกอ่ะ มันอ้วนเฉยๆมันเตี้ยเฉยจ้า
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
081
081
471
471
8040
8040 อายุประมาณเท่าไหร่ได้ตัวนี้
จ้า เก็บ2 ปีแล้วล่ะ18 19 เดือนแล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตัวเมียใครอยากได้ไปเลี้ยงติดต่อพ่อได้
จ้าจ้าเชิญนะครับอ้วนอ้วนนะแม่สาวด้วยแม่สาวท้องว่าง
ค่ะ ใช่ใช่ แม่สาวนะคะท้องว่างตอนนี้ อ่ะ พ่อเอามากี่ตัวคะ
ตัวหนึ่งใส่หรอ นี่ตัวหนึ่งนี่
ตัวน้อยตัวน้อย
ครับ
ตัวน้อยตัวนี้
แม่ลูก จ้าลูกมันตัวนี้
อ๋อแม่ลูก
จ้า
อันนี้แม่
จ้า
อันนี้ลูกลูกตัวผู้ตัวเมียคะ
จ้า ตัวเมียค่ะ
ลูกตัวเมียเท่าไหร่คะพ่อ
18,000ครับ
คู่นี้ 18,000นะคะ
จ้า
พ่อชื่ออะไรนะคะ
ประจวบครับ
พ่อประจวบพ่อประจวบอยู่ที่ไหนคะ
อยู่นี่นะครับเป็นคนนี่แหละ
อยู่เมืองพลขอนแก่นนี้นะคะชอบก็ติดต่อพ่อได้เลยนะคะอันนี้แม่ลูก
ต่อได้เลยครับ
18,000นะคะขอบคุณนะคะพ่อ
ห้อง 18,000พ่อ จ้าสวัสดีครับ
ค่ะ ของใครของพี่หรือเปล่าคะพี่
อ๋อตัวนี้ขายต่อให้เขาแล้วค่ะ
อ๋อขายแล้วขออนุญาตถามได้ไหมขายไปราคาเท่าไหร่คะพี่ตัวสีขาวนี่
ขายไปเท่าไหร่ต้นคนนี้ถาม
ตัวสีขาวใช่ไหมคะ อ๋อตัวนู้นใช่ไหมคะ ตัวนู้นขายไปเท่าไหร่คะเนี่ย
11,000 บาท
อ๋อหมายถึงว่าสองคู่หนึ่งเหรอคะอ๋ออันนี้กับอันนี้ถูกไหม ขายไป 61,000 บาทตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมคะตัวเมียเป็นแม่ลูกนะคะ อันนี้ขายไปเรียบร้อยแล้ว โทษนะคะขายให้เป็นชาวเวียดนามเหรอคะหรือเป็นคนไทยคะเมื่อกี้ อ๋อเป็นคนไทยนะคะที่ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะพี่ค่ะ
ต้นสัมภาษณ์เลยเราสัมภาษณ์เนี่ยนะ
<laughs> บรรยากาศการซื้อขายนะคะ มีขายไปบ้างแล้วนะคะ อ่ะพ่อเอามากี่ตัว
ว่ามาสองตัวนี่ละ
สองตัวตัวไหนบ้างคะนี่กับนี่
ตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้เท่าไหร่คะพ่อ
ตัวละ17,500
ตัวเมียเหรอคะ
ครับตัวเมียอย่างดี
ตัวเมียอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรสีนวลป่ะคะตัวนี้แบบสีแดงหรือสีเนาะ
แม่นแดงแดง
17,500ราคาต่อรองได้ความสูงเขาอยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่คะพ่อ ความสูงประมาณสัก130ไป
แม่นอยู่
อ่ะนี่ค่ะ
130
ทรงดีนะคะ
135นั่นแหละ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้ อ่ะ
ตัวนี้ก็ราคา เดียวกันนั่นแหละ
17,500เหมือนกัน ความสูงพอๆกันเลยนะคะตัวนี้ อ่ะสวยทรงดีมากๆเลยค่ะ ราคาต่อรองได้อีกด้วยนะคะอ่ะ พ่อฝากเบอร์โทรได้ไหมคะ
โอ้ยกับยายเนี่ย
ค่ะฝากเบอร์โทรได้ค่ะแม่
ตีดากไอ้ข่อยก็ได้ได้ข่อย
เดี๋ยวไปใส่อีก
เปียง
เบอร์โทรหน่อยค่ะ
087
087
954
954
3719
3719ค่ะแม่มาจากที่ไหนเมืองพลนี่ไหมคะ
มาจากเมืองพลแม่ดวนแม่ดวนพ่อพล
อ๋อแม่ลำดวนมาจากเมืองพลนะคะอ่ะเอามา2ตัวใครชอบก็ติดต่อแม่ได้นะคะมีแต่ตัวเมียราคากำลังดีแล้วก็สวยด้วยทรงดีด้วยนะคะ อ่ะขอบคุณนะคะแม่ ราคาเท่าไหร่คะพี่
29,000
29,000ตัวผู้ตัวเมียตัวเมียใช่ไหมคะ
ตัวเมียมีหนอกเนี่ยผู้ใดว่าง้อแม่บ่มีหนอกเบื้องโลด
ราคา29,000 นะคะ
มีหนอกกับง้อผูตัวพะนะง้อแม่กับมีหนอก
อ้วนๆตันๆนะคะ
บ่มีหำแต่คนขายมีหำ
สูงเท่าไหร่คะพี่ตัวนี้
135
135บวกนะคะอ่ะราคา29,000ต่อรองได้ด้วยนะคะ
ผสมผ่านรอบหนึ่งแล้ว
ผสมรอบหนึ่งแล้วนะคะอ่ะ พี่คะฝาก
29,000ครับ ฟองไว้
พี่ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
097
097
201
201
3979
3979พี่มาจากที่ไหนคะ
โสดไหมเจ้าของวัว
อะไรก็ครับ
พี่มาจากที่ไหน
อำเภอแก้งสนามนาง
แกงสนามนาง
คันมีบ่หมอลำบ่มีหมอแค้นติดต่อได้แกเป็นหมอแค้นพร้อม
FC ถามเจ้าของวัวโสดไหม
ลูกสองครับ
พี่เอามากี่ตัว
มานี่แหละครับแม่ลูกสองโคมครับ
ไหนอะตัวไหนคะ
นั่นแม่ลูก
อ๋อแม่ลูกนั้น
เมียแล้วก็แม่ลูกเมียตัวเต็งเดียง
แม่ลูกขาวๆนี่ใช่ไหมคะ
บอแมนครับยังไปอีก
อ๋อ
บอกผู้สาวเพิ่นไปหาว่าไอ้เนี่ยครับแม่ลูกตัวเมียนั่นทั้งหางของหลาน
นี่เหรอคะ ใช่ไหมแดงๆนี้ใช่ไหมคะ
สองคม
อ่ะเท่าไหร่คะ
เออนั่นแหละครับ
เท่าไหร่คะ
21,000
21,000นะคะอ่ะแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวลูกตัวผู้ตัวเมียคะลูกตัวเมีย อ่ะ ราคา21,000นะคะ อ่ะติดต่อพี่เขาได้นะคะ อยากได้แม่ลูกนะคะ ราคาเบาๆค่ะ21,000ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะพี่เอามากี่ตัวคะ
มาสองตัวครับผม
2 ตัวเท่าไหร่คะ
แม่ลูกครับผม
ค่ะแม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่คะ
26,000ครับผม
26,000ค่ะ อ่ะ แม่ลูกคู่นี้26,000ลูกตัวผู้ตัวเมียลูกตัวเมียหรืออ๋อลูกตัวผู้นะคะ ท้องแรกหรือเปล่าคะเนี่ย
ท้องแรกครับ
ท้องแรกค่ะ ราคา26,000ต่อรองได้ด้วยแม่เขาสูงเท่าไหร่ไม่รู้
สูงประมาณ140ครับ
140ส่วนลูกเขาอายุเท่าไหร่ได้ละกี่เดือน
4-5 เดือนครับ
4-5 เดือน อ่ะใครชอบก็ติดต่อพี่เขาได้เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ได้ค่ะพี่
061ครับ
061
058
058
3741ครับ
3741นะคะ พี่มาจากที่ไหน
มหาสารคาม
มหาสารคามชื่อพี่อะไรคะ
พี่เอครับผม
พี่เอนะคะขอบคุณมากค่ะ
หลายนะน้อย
เป็น บรรยากาศนะคะราคาวัววันนี้ค่ะ เท่าไหร่คะพ่อ เท่าไหร่คะพ่อ
16,000 26,000
ตัวผู้ตัวเมียคะ ตัวผู้ราคา26,000ใช่ไหมคะ ใครนะพ่อ
26,000
26,000ตัวผู้ อ่ะนี่นะคะสีนวลนวล26,000ตัวผู้ค่ะ พ่อคะตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้ยซื้อมากกับพ่อบอกหรอก มันสิบอกว่าจังไดเนาะพูดไปถามเพิ่นพุ่น
อ่ะ ได้ขอบคุณมากค่ะ พ่อคะตัวนี้เท่าไหร่คะ
ราคาตัวนี้เท่าหาแล้ว
25,000ตัวเมีย
ตัวเมีย
อะไรนะคะพ่อ โอเคราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ตัวรองได้
อ่ะตัวเมียนะคะ อ่ะพ่อฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
ลูกลาวางได้ป่ะ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพ่อ
ว่าได้ยิน
ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
เบอร์โทรพ่อจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ
ตัวรองได้ตัวรองได้
ต่อรองได้นะคะตัวนี้ราคา25,000ต่อรองได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ วันนี้บรรยากาศคึกคืนนะคะ วัวเยอะมากเลยค่ะ